ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับเหมือนเดิมเช่นเคยกะ มีข่าวนะครับเนาะว่าพายุสีเขาครับผมแต่ว่า อ่ะก่อนพายุสีเขาเฮาก็จัดแหน่จังน้อยครับผม ถ้าแต่ว่าอีก 2-3 มื้อถ้าแต่พายุเข้าหนักหนักๆคือยัง ข้อความแจ้งเตือนเนาะครับเนาะก็สิอาจารย์หลายท่านหลายคนก็จะได้รับข้อความคือผมอยู่ละคิดว่าเบิดประเทศละเฮาคิดว่า นี่ก็มากับอาจารย์ไงอ่ะพ่อจิมสวัสดีครับผม
ครับผม
เป็นไดคิดว่าเมื่อเนี่ย
มันใช่หมองเก่าเขาเนี่ยเมื่อวานนี่มามันคำโพด
ก็
มื้อนี้เลยว่ามันต่อจุดเดียวแล้วก็ไปกลับบ้านเลยถ้ามันลงบ่ลงก็คือกลับบ้าน
เท่านั้นเหรอ
เมื่อวานนี่มันต่อหลายจุดโพด
<laughs>
ทั้งคำพอดีลูกต่อกันละ เหมือนแข่งขันวันๆ
เนี่ยดิเสียงอยู่ไป
หมายดีอยู่
หมายดีอยู่ไปนำทางไป
เพราะว่าเป็นร่มดี
นี่นะครับผมหมายเขาก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็น ก็จะเป็นป่าอ้อยแต่ว่าผม เดาว่าฝั่งนั้นอาจจะเป็นเดิน คันว่าเป็นเดินกันนี่แหละครับเขาก็ใส่น้ำรองอ้อยนี่นะเพราะว่าอ้อยมันบ่สูงปานใดเนี่ยก็ไปพุ่นละทางโฮม นี่นะครับผม ออกไม้ครับอาจารย์ใหญ่คือเก่าล่ะครับผมก็ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับผมเดี๋ยวผม ย่างนำอาจารย์ใหญ่ไปก่อนบัดเนี่ยจังว่ากันครับ ครับผมก็ห่อนไม้เรียบร้อยครับผม เดินที่สีใส่ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เป็นโฮม โฮมนี่ละ
มันอยู่จอโพดมันกลับไปมันบ่เห็น
แหมรถเกี่ยว
เกี่ยวบ่โดนกันนะ
มีรถเกี่ยวครับแต่ว่านั่นรถเกี่ยวอยู่หั่นน่ะ
เกี่ยวบ่โดนดอก
รถเกี่ยวน้อย
เกี่ยวน้อย
อ่ะก็ นี่แหละครับผมมองใส่เฮานี่อัน บินออกนี่นะต้นนึงไอ้ต้นนึงว่าหั่นน่ะต้นดู บินออกไปตัวนึงครับบ่รู้ว่านกผู้หรือนกแม่แต่ว่าบินออกนี่แหละ
มันปุ่นกระแดดไม่บ่ได้ ป้าไว้คนเดียว
นี่นะครับผมใส่ได้ก็ที่เป็นโฮมนี่แหละเนี่ย ไม้ อาจารย์คุณพ่อท่านไหนเขาว่าเบิ่งแล้วก็อัน กดคอมเมนต์ให้ได้เด้อครับ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้นะผมว่ารู้สึกว่าคลิปมันถูกปิดกั้นจังไดก็บ่ฮู้ คนบ่ค่อยเข้าเบิ่งหรือจังไดหรือว่ามาบ่เบิ่งหรือจังไดก็ คันสำหรับอาจารย์คุณพ่อท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับกดถูกใจกดคอมเมนต์ให้นะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> รู้สึกว่าคลิปเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลงแล้วมันถูกปิดกั้นจังไดบุ เอาใส่นี่เด้อ เอานี่ก็เอานี่เด้อ นี่นะครับ ลงน้ำไปค่อยแก่นเพีย ใส่ลงน้ำเด้ดินค่อยแน่น พุ่นละครับไม้เฮานกอาจจะมาทางพุ่นกับเป็นไปได้คือกันเอ้า เดี๋ยวรอเบิ่งจักหลักครับเฮาวันเนี่ย
นกน้อย นกน้อย ที่มันลูกตัวนั้นแล้วเนาะ
นั่นให้กล้องมั้ง ได้นกน้อยครับ ไม่มีลายคอ แต่ นกฝึกเขาก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่ครับผมแต่ ธรรมดาแล้วเนาะนกฝึก
โอเคอยู่ เนี่ยว่า
ได้บ่วงหัวเดียวครับ รุ่นเอาอันโตที่ว่ามันเหียกใส่กันมันมีอยู่ต้นซาดทั้งนี้ตัวหนึ่งครับอยู่นี่ครับเนี่ยต้นดู กะ เถียงกันโดนเติบบ่ยอมลงบัดนี้นกน้อยจังว่าพุ่นลงแตะพุ่นนะครับผมลงไกลๆมัน ยางมาอย่างไรพวก
เป็นว่ามัน ว่ามัน
ที่
ตัวพ่อตัวแม่อ้วนไม่วัว
แรกว่าเป็นนกแม่ครับบ่แม่นที่แรกว่าเป็นนกตัวแม่บ่แม่นบัดนี้เป็นนกตัวผู้ ถึงไหนล่ะเต็มคอป่ะ
นี่ก็
โอ้ไกลอยู่ครับมัน บ่ของหลายปานใด โอ้เดี๋ยวจับมึง
อ่อนอยู่
นกปีนี้แหละเนาะแม่นบ่นกกันไข่แรงว่างหันน่ะแม่นบ่
เอ้ย เนื้อบาง
ว่างเริ่มหนาวว่างหันน่ะ
เริ่มหนาวนั่น
มันสิออกหังว่างหันเนี่ยครับหน้าหนาวมาเนี่ยนกเพิ่งออกหัง
ออกหางมันอาทิตย์กว่านั่นน่ะ
ขากะ นี่หางกะสั่นๆโอ้
อาทิตย์กว่า
แต่ว่าเห็นตัวเดียวครับผม
ตัวเดียว
ถ้าเก้าลูกนกน่าจะลงสองตัวนะ ตัวนี้น่าจะเป็น ลูกโทนก็เป็นไปได้
ลูกโทน
อาจมีสิทธิ์เป็นลูกโทนครับผม
ลูกโทน
อ่ะก็นี่แหละครับผมมันเด็กน้อยกัน <laughs> อาจารย์ใหญ่เอาไปขังไว้น้ำกันคือเก่าแหละครับผมเมื่อนี้ก็ แล้วก็สำหรับอาจารย์คุณพ่อนะครับนะท่านใดที่มาถามหานกฝึก ก็ นี่เลยครับผม พร้อมเล่นพร้อมล่าเสลยก็เบิ้งคลิปแล้วก็นี่แหละครับผมก็ตัดให้เบิ้ง นี่แหละครับก้อนนกถือกับตอนที่ว่ามันขันนะครับผมก็ตัดให้เบิ้งก็คลิปเต็มมันก็เกือบชั่วโมงหมดละแม่นปะ
แม่น
ตั้งแต่เฮานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยผมก็
แม่น
กับคุณพ่อก็นั่งใกล้ๆอยู่นี่แหละครับผมก็เกือบชั่วโมงอยู่คลิปเต็มแต่ว่า
แม่น แม่น แม่น
ตัดให้เบิ้งสั้นๆซ้ำนี่ละตอนมันขัน
พร้อมล่าเฉลยล่ะ
ความล่าเฉลยแหละครับผมนกกะประมาณนี้กัน เห็นหลายคนนะครับเนาะถามหานกฝึกนกต่อกะเอาประมาณนี้แหละครับผมเป็นนกฝึก พร้อมออกต่อนะครับเนาะบ่เป็นนกพร้อมฝึกนะครับผมต้องย้ำก่อน เป็นนกพร้อมล่าเฉลยละว่าง่ายๆซะเอาไปก็คือ
สามารถล่าเฉลยได้
เอาไปก็คือสามารถล่าเฉลยได้เลยออกต่อได้เลยครับผมเพราะว่าผมฝึกลงดินหลายหลักแล้ว อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผมก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอ จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฟังฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามือกับพ่อจิมกับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
ครับผม
<laughs>